การเลือกสมุนไพรนะคะทุกคนมารับประทานเนาะก่อนอื่นเลยหาง่ายๆเลยหลักง่ายๆนะคะก็ต้องดูมาตรฐานนะคะว่ามี GMP ไหมเป็นโรงงานที่มี GMP ไหมแล้วก็นี่นะคะตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะตัวนี้สำคัญมากเลยเพราะจะบอกว่าตัวนี้ค่ะเหมือนเป็นเกี่ยวกับคุณจะได้อะไรบ้างนะคะ มีโปรตีนมีวิตามินมีไขมันไหมอะไรแบบนี้นะคะตรงนี้ก็เลยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะก็ดูว่าได้มีฮาลาลไหมมีออยอไหมมีเลขจดแจ้งไหมมีมาตรฐานอะไรบ้างมีโอท็อปไหมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นมาตรฐานแบบเบสิกเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาอะไรเข้าไปในร่างกายตรวจเบื้องต้นสักนิดหนึ่งนะคะว่า เราจะทานอะไรเนี่ยเอ้ยมันไว้ใจได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะมาตรฐานมีอะไรรับรองบ้างแล้วเขาใส่อะไรให้เรากินบ้างอย่างนี้ค่ะตรวจสอบได้ไหมอันตรายไหมอย่างนี้นะคะ,อออะ,คะเออ,อย่างนี้ก็ต้องดูเบื้องต้นทีนี้ลึกไปกว่านั้นนะคะอะอย่างเช่นในกล่องนี้นะคะครูเลือกกล่องนี้เพราะว่าในกล่องนี้จะมีทั้งหมดนะคะหนึ่งสอง สามซองนะคะจะมีทั้งหมดสามซองสามซองก็จะมีซองละห้าห้าซองชานะคะรวมแล้วในกล่องนี้จะมีทั้งหมดสิบห้าซองชาก็ซึ่งเป็นการเริ่มต้นในการลองทานดูนะคะอ่ะแล้วทีนี้มาดูกันว่าเราจะเลือกได้จากอะไรอีกนะคะเรามาดูกันค่ะว่าอเราจะกินเข้าไปนะคะเราเอากระดาษแบบนี้แช่น้านะคะอันตรายไหมนะคะแล้วกระดาษเนี้ยทามาจากอะไร ก็จะมีทำมาจากพืชก็มีนะคะทำมาจากใยสังเคาราะห์ทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยหรือทำมาจากเม็ดพลาสติกที่ที่ไม่อันตรายนะคะที่แบบถูกรับรองมาแล้วแต่เราก็ต้องดูว่าเราจะทานนานไหมถ้าทานานานก็ต้องปลอดไทไ้ก่อนนะคะอันนี้ก็คือทำมาจากเยื่อใบหมอนนะคะแล้วก็มีใบเซอร์ติฟิเคตรับรองมีใบรับรองนะคะผ่านการรับรองแล้วว่านี่คือ เชือกที่ทามาจากเยื่อใบหม่อนแล้วอันนี้เป็นซองชาที่ทํามาจากเยื่อใบหม่อนนะคะแล้วก็แช่น้ํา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 ร้อนนะคะเราก็สามารถชงดื่มได้ทั้งหมดซองนี้ค่ะชงได้ทั้งหมด 2- 3ครั้งนะคะก็นี่ราคาวิธีการนะคะที่จะเลือกสมุนไพรที่จะไปดูแลตัวเองนะคะก็แล้วแต่เลยนะคะว่าคุณเลือกจากอะไรดูจากอะไรนะคะแต่อันนี้มาให้คําแนะนํานะคะนี่เลยที่ครูเลือก